เอ็กจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นภูมิแพ้ถ้าเกิดว่ากลิ่นพวกนี้ที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกเลยนะ
ครับ
แต่เนี่ยฮะผมนั่งอยู่จริงๆคุณพ่อคุณแม่ครับอันนี้เอาความจริงคุยกันเพราะว่ามันยังโล่งเลยอ่ะแล้วหายใจเข้าไปรู้สึกผ่อนคลายเนาะ
ครับ ครับ ใช่มันผ่อนคลายแน่นอนครับ
ตัวนี้คืออะไรครับพี่เอ็ก
ตัวนี้คือฮาชิ Deep Spray ครับ
นี่ Deep Spray ของเรา
ครับ
ซึ่งช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ด้วย
ช่วยเรื่องของการนอนหลับโดยเฉพาะมันจะช่วยผ่อนคลายครับพี่เอ
หอมมากเลยนะนี่เขาฉีดให้ผมดูเมื่อกี้นี่นะคุณแม่คุณพ่อจ๋าคือกลิ่นของเขาเป็นอโรมา
ครับ ใช่ครับ
หอมจริงๆอ่ะ
เป็นกลิ่นบำบัดครับพี่เอครับ
ฮะ ฉีดตรงไหนได้บ้างครับฮะ
เราสามารถฉีดที่เสื้อผ้าโดยตรงเลยก็ได้นะครับปกติผมจะแนะนำคนไข้นะครับฉีดระหว่างวันฉีดตรงข้อมือนี้ฮะทำงานไปนะครับเครียดๆนะครับก็มาดมมันจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายและทำให้เราเนี่ยเป็นการกระตุ้นทำให้เราหายใจเข้าลึกๆด้วยเติมออกซิเจนไปในตัวด้วยฉีดปกคอเสื้อแบบนี้เลย
ครับ ฮะ
เป็นสูตรที่เรียกว่าเวลาแห้งจะไม่ทิ้งคราบครับ
อยากจะรู้แล้วว่าในเนี้ยในขวดเนี้ยมันใส่อะไรเข้าไปบ้าง
เราออกแบบมาเพื่อต้องไม่ระคายเคือง
ฮะ
เด็กเล็กผู้ใหญ่วัยชราต้องใช้ได้หมดเพราะเนี่ยมันต้องเป็นสูตรที่เบาบางมากๆนะครับและจะต้องไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังรวมถึงคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับต้องใช้ได้ด้วยตัวนี้นะครับต้องบอกเลยนะฮะว่ามันจะมีสารสกัดจากดอกกุหลาบ
ครับ
แล้วก็สารสกัดจากคาโมไมล์ช่วยผ่อนคลายอยู่แล้วนะครับ
ฮะ ครับครับ
แล้วก็เป็นพวก essential oil ต่างๆยูคาลิปตัสครับ
อ่า
รวมถึงอีกตัวหนึ่งนะที่สำคัญมากๆเลยคือลาเวนเดอร์ครับพี่เอมันก็ช่วยทำให้เราผ่อนคลายยิ่งขึ้นอีกครับหลับลึกหลับสบายขึ้นครับ
อืม ใช่ เพราะฉะนั้นมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
ล้วนๆเลยครับ ไม่มีอะไรที่เป็นสารเคมีหรือสารอันตรายหรือสารทำให้เราก่อเกิดการภูมิแพ้ครับไม่มีแน่นอน
พี่เอ็กซ์จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นภูมิแพ้ถ้าเกิดว่ากลิ่นพวกนี้ที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะ มันทำให้ผมรู้สึกเลยนะ
ครับ
แต่เนี่ยฮะผมนั่งอยู่จริงๆคุณพ่อคุณแม่ครับอันนี้เอาความจริงคุยกันเพราะว่ามันยังโล่งเลยอ่ะแล้วหายใจเข้าไปรู้สึกผ่อนคลายเนาะ
ครับ ครับ ใช่มันผ่อนคลายแน่นอนครับก่อนนอนนะฮะฉีดตรงหมอนนะครับจะทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นครับพี่เอ
แล้วถ้าคู่กันกับ NRD
โอ้โห
ทาน NRD เข้าไปแล้วฉีดสเปรย์เข้าไป
ครับ หลับลึกหลับสบายยิ่งกว่าเดิมครับ
เพราะฉะนั้นนะครับฝากด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋า NRD นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือก
ครับ ใช่ครับ
และที่พี่เอ็กซ์ถืออยู่นั่นก็คือ Deep Spray
Deep Spray ครับ
นะครับคู่กันคู่กัน